ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องบุญเติบ วันนี้เปิดเปิดคลิปด้วย ไม่ใช่บุญเติบนะเป็นลุงขาวพอดีกำลังจะออกมารับอาหมวยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันจะไปทำอะไร ฝากติดตามนะครับ ไปกันครับ ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึง จุดที่เรามารับอาหมวยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูซิว่าจะพูดยังไงผมไม่ได้บอกเขาก่อนนะว่าจะถ่ายคลิป ทำนะเออ เหมือนจะเห็นแล้วแหละว่าถ่ายคลิปเนี่ย
วิวก็เอาไอ้นี่มา
ไม่ได้หยิบกล้องมา
อะไรคะ ถ่ายอะไร
ได้ตัวแล้ว
ทำไม
โอเคไปเดินทางกันต่อครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ช็อป อาหารสดนะครับ หาวัตถุดิบก่อน สำหรับวันนี้
เมนูคอหมูย่าง
จัดไป
เอาแบบไหนดีคะ
เอาถูกก่อน เอาที่เลือกเองก็ได้
อันนี้เชฟลงมือเลือกเองเลยเชฟ เมนูมาม่าบังบังไม่ไปนะทีนี้
สุดบังและ แน่ใจนะเอาดีนะ นะครับคิดตังค์แล้ว
ใส่ข้าวหัวขนาดหน้าตา
อันนี้คือเสบียงส่วนหนึ่งนะครับสำหรับคืนนี้ อันนี้ที่ร้านเอกชัยช็อป ดูหน้าตาไหมคะ มาอุดหนุนกันได้นะครับราชบุรีอยู่ตรงบ้านไร่ อ่ะตอนนี้เราก็อยู่บนเจ้าบุญเติบแล้วนะครับซึ่งเมื่อเช้าเราไม่ได้เอาคันนี้ไปรับอาหมวย ทีเนี้ยเรากำลังออกกันละ วันนี้เราจะ ไปหาที่กางเต็น นะครับ ชิวๆธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรมากมาย เราจะไปที่ไหนอาหมวย
ไปสวนผึ้ง ลานกลางเต็นท์สักลานหนึ่งค่ะ แต่ยังไม่ขอบอกว่าลานไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า อากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อากาศดีครับ ค่อนข้างไปทางแฉะ ฝนลงเม็ดโย คืนนี้ได้นอนตากฝนสมใจแหละ
ตอนนี้เราเหลืออีก ยี่สิบ
ยี่สิบสี่กิโล
ตอนนี้เราอยู่เส้นอะไรคะ
เส้นแก่งส้มแมวครับ อยู่ถนนที่มีอุโมงค์ต้นไม้ลองถ่ายไปด้านหลังดูเห็นเปล่าไม่รู้ น่าจะเห็นนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ถ่ายขากลับ ฝนเริ่มตกนิดๆ
ใกล้ถึงบริเวณจุดแคมป์ของเราละ น่าจะไม่รอดฝน ก็ถือว่าบรรยากาศก็ดีเลยครับ ต้นไม้เขียว ชะอุ่มเลยฝนตกตลอด เจ้าเลยอย่างนี้ บรรยากาศน่าจะดีนะดู
ยังไงนะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็คือธงไป
อีกห้าร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
นี่ไล่เลย
อือหือ ดินสีสวยเชีย
ทางสดๆเลยอะ <laughs> แดงแป๊บเลย
รถบุญเติมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว พร้อมลุยอยู่แล้ว
ดีดกระจายครับ อย่าขึ้นไปเลอะเต็นท์แล้วกัน ไอ้พลอยร้องแน่
โอ้แล้วรถพี่กรณ์
ไอ้เขาเข้าไปแล้ว อ๋อนี่อันนี้เขามีหลายที่ติดติดกันเลยนะสตรีมครับ
เมื่อกี้เราแวะซื้อไข่มาหนึ่งแผงคิดว่าไข่จะรอดไหมคะ
รอด รถคันนี้นิ่มอยู่ไร
ที่มือเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าไข่หนึ่งหนึ่งหนึ่งกล่องที่เราซื้อมาในการทำแคมปิ้งตอนเช้านะคะ
นิ่ม นิ่มจะตาย
จะเป็นอย่างไรบ้าง
นั่นไง The Hill Cafe
โอ้ นั่นเหรอ
เออที่ว่าเขาใช้ยาสปันอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนรอพูดนะว่าสปันก็คือสปันนะส่วนพึ่งก็คือส่วนพึ่ง ก็จริงของเขาเลย
แค่ความ
ครับผมตอนนี้เราก็ถึงลานแล้วนะครับเขาเรียกว่าลานอะไรนะต้นพึ่ง
และ
อ่าลานต้นพึ่งแคมป์ ไร่ต้นพึ่งครับเดี๋ยวคืนนี้เรานอนนี่กันเดี๋ยวเรามาชมดูว่าลาน บรรยากาศลานเขาเป็นยังไง โอเคนะครับ
วิวว้าว
แต่ยังไม่ยังยังไม่ได้เห็น น้ำ
มีฝนโปรยๆ นิดหน่อย อันนี้ต้นอะไรเนี่ยเหรอ ต้นพึ่งเนี่ยเหรอ
เออเนี่ยแหละต้นพึ่ง
นี่นี่ต้นพึ่งนะคะ โอ้
อันนี้คือห้องน้ำ
คืออันนี้คือห้องน้ำที่เราจะต้องมาเดินอาบน้ำเข้าห้องน้ำกันนะคะ
เราอยู่ท้ายไร่
นะคะ
เราอยู่ท้ายไร่
โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลย
ไม่มีคาริเบียน อ๋อนี่ไง
โอ้โห นี่ ตอนนี้เราถึงจุดกางเต็นท์แล้วนะคะ นี่ทีมงานเรา เซลแกรง
อืม
กุ้งนะ
เดี๋ยวลงไปก็ได้เดี๋ยวเราไปก่อน ลงไปดูการซิ่งนี้ไปด้วย
อืม เดี๋ยววันนี้บุญเติบลงไปจอดข้างล่างนะคะ ศิลปะ
มองกระจกก็ไม่เห็นด้วย
ต้องลอง ไม่ติด ไม่ติด
ถามถามพี่เจ้าของหน่อยดิ เอาลงเอาลงมาในน้ำเลยได้ป่ะ
เอาลงไปในน้ำเลย แล้วพี่จะกางเต็นท์ยังไง
เอาลงเอาเอาลงไปล้างในน้ำได้ป่ะ
เอาลงไปล้างในน้ำ
อ๋อล้นเหรอ
ลองลองเข้าไปเขาบอก
คงไม่ติดหรอกนะ
ลงลงลงแชร์หน่อยได้ไหมพี่แป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้
มันเลอะ
ได้
ไว้เราอยู่ท้ายแล้ว
วิคิด
แป๊บนึง เราลงไปถ่ายรูปกันนะ จะเอาคอนเทนต์อีก
จะเปิดอินฟูที่ขาย
ไม่ลากนิดนะดึงมาเองนะ
ถ่ายด้วยเลยดิ
นี่ไงเหมือนถ่ายอยู่
กล้องอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะปล่อยก่อน
ขอล้างหน่อยนะ
ฟักล้างหน่อย นี่ไงพี่อาลินมาแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ร้อนจนปากเล่นจนปากเขียวแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
สองรอบแล้ว
เอาถึงก็ซัดเลยฝนตกหยุดฝนหยุดเอาอีก
มาต่อ
ไม่เดี๋ยวเหยียบขึ้น รถไง เฮ้ยเจอเพื่อนด้วยอ่ะคาริเบียนกันเลย
เพิ่งมาเลย
ตรงมาช่วยลุงล้างรถดิ
อ่ะไปควักน้ำนู่นดิควักน้ำเข้ารถลุงเนี่ย
นู่นนู่นนู่น
เอ็มรอบเอ็มรอบเอ็มรอบ
นู่นเนี่ยเดี๋ยวแกนู่นไปช่วยลุงนู่น
ไปเร็ว
ก้าวมาตรงไหนช่วยหนูก็ได้น่ะ เมื่อยอยู่
พี่โก
สวัสดีค่ะ
ออกมาเด้อ
กางเต็นท์ที่ไร่สวนผึ้งค่ะไร่สวนผึ้ง
ไล่ต้นผึ้งค่ะ
ไร่ต้นผึ้งค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
วันนี้จะเล่นน้ำไหมคะ
แม่แม่บอยเอาชุดว่ายน้ำ
นะพูดหน่อยพูดหน่อย วันนี้เดินทางมาสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ ว่ายกระโปรงกับนี่เต็นท์หนูเอง
พาไปดูเต็นท์ดิ ไปเดี๋ยวหนูพาไปดูเต็นท์ค่ะ
มาเป็นเป็นโคโคศกบรรยายให้หน่อยแล้ว
บอกดิ อันนี้เต็นท์ใคร
อันนี้เป็นหนูค่ะ
อย่าเพิ่งเข้าไปนะ
เหมือนไอ้เนี่ยโบกี้รถไฟที่มีท่อนต่อ
ตอนนี้เรากำลังจัดเตรียมสถานที่อยู่ เป็นไง เต็นท์บนรถนะคะนี่ นอนอยู่บ้านดีๆ แท้ๆ
ไอ้อันนี้มันเอายึดตรงไหนวะ เนี่ย เสา
ถือกล้อง
ข้างในอ่ะ
อืม
ที่ว่ามันจะต้องขึงให้มันใน
ตอนนี้เราได้จัดเตรียมสถานที่พร้อมดื่มด่ำในมื้อค่ำมื้อเย็นนี้
น้องไข่ผัดกะเพรา ว้าย
สนุกไหมคะ ยิ้มหน่อย
ดูค่ะ
สู้ๆชูสองนิ้วดิชูสองนิ้วดิ
เอาอะไรมากินอ่ะ
อะไรเนี่ย
ไม่มียางรัด ขอน้ำเคยหน่อยด้วยน้ำเคยอ่ะ
อยู่ไหน
น้องแม่ เป็นญาติแม่เหรอ
เมนูมื้อเย็นนี้มีอะไรบ้างคะ
หมูย่างหมูย่าง
แล้วก็เป็นญาติพี่ตั้มแต่อะไร
เอ่อคอหมูย่างแล้วก็อะไรวะซี่โครงหมูย่างแล้วก็ ยำ
อันนี้ลงช่องไหมเนี่ย
แล้วก็หม่าล่า
เดี๋ยวไปลงช่องใช่ไหม
ทีมงานทีมงาน
อาหารป้าก็มีนะจ๊ะ
อะไรอ่ะผัดนก
ผัดนกจ้าน
กหวีด
เฮ้ยนกจริง
อ๋อ ไปถ่ายไปถ่ายไปถ่าย ดีเจ
อันนี้เมนูอะไรคะ
ผัดเผ็ดนกค่ะ
อร่อยไหมคะ
ผัดที่บ้านจะกินที่นี้นะคะ อยู่บ้านจะเป็นกับข้าว แต่ถ้าอยู่แคมป์จะเป็นกับแก้มค่ะ
เราลองทำป่ะ ยังดีเหลือไว้กินเช้าได้
หมักหมักมาเองไม่กบหมักเองเหรอ
หมวยมาก
อร่อยจริงเพราะว่า
ปกติพี่ก็มั่งอย่างนี้แล้วย่างกิน
แบบ
พี่แบบค่อยๆนะค่อยๆทำแล้วก็กินเงี้ยร้อนๆตักเข้าปาก
เพราะว่ากินอย่างนี้ดีกว่า ย่างแล้วแม่ง
ย่างแล้วกิน
ได้มันไม่ได้ดี
ได้ย่างมันก็ได้แต่ว่าเราต้องเราต้อง
แข็ง
เอ
ย่างแข็ง
ถ้าทำเงี้ยเหมือนที่เขาไปตาม
น้ำมันอันนี้มันยังจุ้ยอยู่ไง
นี่เขาเรียกว่าสเต็กไงสเต็กมันคือก็คือหมูย่างเนื้อย่าง
เขาไปตามแบบโรงแรมที่ว่าเชฟเขาแบบ
เจียว
ใช่กินเลย
จบเชฟมาก็เขาไอ้นี่
เชฟสเต็กอร่อยมากเลย
นี่ดิ
อร่อยเนี่ย
จากเชฟส่วนลูกศิษย์
คุ้มเปล่า
พูดดิสวัสดีค่ะเร็วเร็วสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะวันนี้เช้าวันอาทิตย์
อันนี้อยู่ไหนอะ
สวัสดีเช้าวันอาทิตย์เอ๊ะเที่ยงวันอาทิตย์เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อคะ
ไปไหนดีอ่ะเราได้เวลากาแฟมั้งเห็นคุยคุยกันนะ
ตอนนี้ทีมงานเราได้เก็บของกลับกันเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง
หนูชื่ออะไรรายงานกล้อง
ชื่ออายิน
พูดดีๆพูดดี
ชื่ออายินค่ะ
เกาะให้ดีนะคะ
ๆเกาะให้ดีนะขึ้นข้างบนแล้วนะ
บายบายให้เด็กไอ้นี่ นี่นี่
ระวังกินกระเด็นนะ
ดีไหมเนี่ยต้องปิดก่อนนะ
เออพี่ก็ได้มันกระเด็น
เส้นทางอันแฉะในยามเช้า
ยามบ่าย
เอาเหรอ โอเค โอเค สนุกไหมคะ
หน้าห้องดามีผู้
วันนี้เอ่อมากางเต็นท์นี่สนุกไหมคะอลินเป็นไงมั่งอยากมาอีกไหม
ไม่แล้ว
อ้าวสนุกแล้วทำไมอ่ะ มาอีกดิเนี่ยมากับลุง
ไม่เอาอะกลัวผึ้ง
เนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าต้นผึ้งเนี่ย เห็นปะ ต้นใหญ่มาก
วันนี้เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
เดี๋ยว ไปร้านกาแฟครับเดี๋ยวพาไปขับรถเล่นนิดนึงหาบรรยากาศสวยๆถ่ายรูปเล่น
เป็นยังไงบ้างคะเมื่อคืน
กาแฟ เป็นไงไม่เป็นไรก็ปกติ ฝนตกทั้งคืนเลย ดีเออบรรยากาศดีมากฝนตกอากาศเย็นสบาย อ๋อนี่ก็มีห้องน้ำตรงนี้จุดหนึ่ง
สำหรับการเต็นท์ตรงนี้ อันนั้นทีมงานเราอยู่ข้างหน้านะคะมี รถเก๋งสองคันแล้วก็มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
ทุกคนครับข้างหน้านี่อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นรถเก๋งคลาสสิกหรือรถเก๋งโบราณ ผมว่าจริงๆแล้วมันคือรถรถบรรทุกนะครับเลย โอ้โห นี่มาเต็นท์แค่กลางเต็นท์แค่คืนเดียวแล้วเนี่ย <laughs> ยังกระย้ายบ้านเลยเนี่ยดูดิ เท่นะ
เหมือนไอ้เนี่ย
วิตามิน
ดูข้างหลัง ไหวบ่
สบาย แต่บุตเตอร์ล้อหน้าดังก็ก๊อกก๊อกก๊อกนะ
ตอนนี้เรามีเป้าหมายในการไปยังคะวันนี้เราจะไปไหน
เดี๋ยวเราไป หา วิวสวยๆนะไปถ่ายรูปนั่งกินกาแฟกันแล้วก็น่าจะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นร้านกาแฟที่เป็น กระแสอยู่ด้วยนะณตอนนี้ในเส้นทาง เส้นทางอ่าอีกหนึ่งเส้นทางของอำเภอสวนผึ้งก็คือเส้นทาง ทับหินนะครับ ชื่อร้านอะไรนะเมื่อกี้ที่สองหนึ่งสองเจ็ดคาเฟ่นะ ก็จะลองไปดูก็คือก็เคยผ่านอยู่ครับแต่ว่ายังไม่เคยได้แวะไปดูที ลองไปดู ลุ้นไปกับเราเพราะตอนนี้บุญเติม น่าจะลูกปืนล้อหน้าแตกนะครับเบรกมีมั่งไม่มีมั่ง
ไปทำอะไรมาแตกคะ
ไม่ก็แค่ขึ้นเนินตรงนั้นเองแต่มันก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นก็เเดี๋ยวเรารอลุ้นกันว่าจะกลับถึงบ้านไหม ไปครับ ครับถึงแล้วร้านกาแฟอะไรนะสองหนึ่งสองเจ็ดคาเฟ่
คนเยอะมาก ถึงถึงไหนแล้วคะ
ถึงร้านกาแฟแล้วค่ะ
พาไปหน่อยค่ะ ชื่อร้านอะไร นี่ ว้าว สวยไหม ว้าว
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับร้านกาแฟ สองหนึ่งสองเจ็ดคาเฟ่นะครับ ทีนี้เราก็จะประเดิมสติกเกอร์แหละ ตอนนี้เรามีสติกเกอร์ของช่องแล้วนะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
อ่าเราจะมาแปะ แปะที่นี่ที่แรก ให้อาหมวยเป็นคนแปะ ตรงไหนก็ได้ ข้างบนก็ได้เนี่ยข้างๆเบญจรงค์ก็ได้ โอเค โอเคบุญเติบมาเยือนแล้วนะครับ มาแบบเบรก เบรกมีมั้ง <laughs> ไม่มีมั้ง ใครผ่านมาอย่าลืมแวะนะครับหรือว่าเส้นนี้น่าจะผ่านยากเลย น่าจะต้องตั้งใจมา
สวยไหมคะ นั่งดินั่งดิ นั่งดิ ยิ้มหน่อย
นี่นะครับบรรยากาศของร้าน เป็นไง
อะไรหมายถึงวิวหรือหรืออาการ
เอาเอาเอาวิวร้านกัน
สวยมากเลยค่ะ
อืมเอาตรงเอาดีๆดิ <laughs> วิวว้าวนะ แล้วเอาสภาพคนนะ
สดชื่นมากเลย แคมปิ้งทีไรกลัวอาการนี้ทุกที
การนอน อะไรนะ คาแคมป์ใช่ไหมคาคาแคมป์ครั้งแรกของของอะไรคุณพลอย
สดชื่นมาก
ซื้อซื้อซื้อเต็นท์ท้ายรถมาเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่วะก็พันพันสองพัน
<laughs>
สองพัน
แล้วเมื่อคืนทำมีกิจกรรมอะไรไหมในการ
อ๋อลองน้ำฝนในเต็นท์ค่ะ กิจกรรมสนุกมากเลยตื่นเต้นมาก นอนไม่หลับ
วิดน้ำอยู่
วิดน้ำกลัว กลัวแบบตื่นมาแล้วลอยลอยอยู่ในเต็นท์
ใช่ป่ะเมื่อคืนแม่วิดน้ำอยู่ป่ะ
เข้าเต็นท์แล้วเข้ารถอีก
ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับกันละ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็คือ เที่ยวธรรมดากางเต็นท์แคมป์กันนะครับ ก็คืออยากจะว่าพาหมวยเขามากลางหน้าฝนนะครับ
บ๊ายบายก็
แล้ววันนี้มีสมาชิกมาอีกหนึ่งคน เป็นใครอะไรแนะนำตัวนี้อะไรเป็นใคร
ชื่ออายินค่ะ
ชื่ออลินค่ะ เป็นอะไรกับป้าหมวยลุงโก
เป็นเด็กค่ะ
เป็นเด็ก
เป็นหลาน
เป็นเด็กค่ะ
อ่าอลินฝากฝากช่องให้ลุงหน่อย
แม่อยู่ข้างหลังค่ะ
เอออลินบอกฝากช่องให้ลุงหน่อย กดติดตามบุญเติบให้หน่อย
โอเค
ฝากกดติดตามบุญเติบด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามบุญเติบด้วยนะคะ
อ่าบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายหยุด
ครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ
หยุด หยุด